จากตำบลท่าจำปานี่เมืองตอนนี้นางคำไหลคือเมืองท่าแขกล่องน้ำอยู่ส่วนสาวงามจากท่าจำปาเรือดีเรือแรกจากวัดจอมแจ้งในวัดนางสาววันวิสาเชฟถ้วยพระราชทานเทศสมาตะวันท่าเรียนดูสิว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้เจ้าเมืองเจ้าเมืองจะสามารถทวนพลิกบาดแผลได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ก็ต้องจับตาไปที่นางสาววันวิสาครับเขาเรียกว่าสิงห์ร้ายจากท่าจำปาแชมป์ถ้วยพระราชทานเทศบาลตำบลท่าอุเทนที่ผ่านมาก็ดูซิว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้ทีมงานของทีมงานพิงแพนเตอร์ทีมงานพิงแพนเตอร์จะบรรจุใส่เครื่องอะไรมาก็ไปดูกันซิว่าทีมงานของเจ้าหมื่นเจ้าหมื่นล่องน้ำที่สิงห์ตำบล
ครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้สงสัยเจ้าเมืองเจ้าเมืองน่าจะหลงมนต์เสน่ห์ทีมงานสาวสวยจากเมืองท่าแขกในบรรณาคำไหลคำไหลยิ่งพายยิ่งไหลแล้วเว้ยยิ่งพายยิ่งไหลดูสิว่านางสาววันวิสาเรือดีในรักจากท่าจะมาวัดจอมแจ้งผู้จัดการเป้หรือว่าคุณพ่อไข่ชิดสอดไส้ดูสิว่าจับบอยจับบอยอยู่ในเว้ยเอาแล้วเว้ยตอนนี้คำไหลไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วนี่นี่นี่แล้ว
หนีหนีแล้วครับมาดูกันสิว่าทีมเรือจากท่าแขกแม่น้ำของน้ำไหลเจอกับทีมงานท่าจำปาท่าแขกกับท่าจำปามาเจอกันเอาละเว้ยดูตามสายตาหัวเรือคุกกี้สูสีหัวเรือคุกกี้สูสีเอาใส่กันไปหมดลูกเดินลูกเดินเดินมาลูกเดินเดินมาลูกต่อไปก็ถือว่าเป็นลูกข้าถือหัวเรือหัวเรือจะเคาะเคาะเคาะแล้วแล้
พอยังไม่พอจะบอกว่าสับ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 แล้วตาคนละตาสับตาคนตาไฟตาคนละตาตับเจ้ามือจ๋าเจ้ามือจ๋าหายไปไหนหายไปไหนตากับไหลตาตับวันที่สามตาคนตาไฟตาคนตากี้ตาคนตากี้ขยี้แล้วเจ๊เลย
ว
เอาละเว้ยไม่ได้ละเว้ยคำไหลมาวิสาคำไหล
วันวิสา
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 คำไหล
วิสา
คำไหล
วิสาวิสา
คำไหลโอ้ ยไม่ไหวครับ
เฮ้ยเข้า
เส้นชัย
ชัย